สวัสดีครับ ช่อง Cyber Comment ทำการแปลภาษาจากทั่วทุกมุมโลกทั้งความเห็นที่ดีและความเห็นที่ไม่ดีมาให้ได้รับฟังกันโดยที่ไม่ต้องเสียเวลาไปหาอ่านเองนะครับส่วนในวันนี้แอดมินก็จะมาแปลคอมเมนต์แฟนบอลญี่ปุ่นหลังจากสื่อของญี่ปุ่นได้ตีข่าวว่าทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่กำลังเล็งเป้าหมายในการเสริมทัพไปที่ชนาธิป สรงกระสินธ์ซึ่งกำลังเป็นข่าวใหญ่ในวงการฟุตบอลญี่ปุ่นนะครับโดยก็ได้มีคอมเมนต์คนญี่ปุ่นมาพูดถึงเรื่องนี้กันจำนวนมากหลังจากที่ฤดูกาลนี้ขุนพลภายใต้การนำทัพของโอนิกิกุนซือดีกรีแชมป์เจลีก4สมัยต้องเสียผู้เล่นตัวเก่งไปต่างแดนมากมายทั้งกองกลางทีมชาติญี่ปุ่นอย่างคาโอรุ มิโตมะที่ถูกซื้อตัวไปจากทีมในพรีเมียร์ลีกอย่างไบรตันหรืออาโอทานากะที่ย้ายไปเล่นให้กับทีมในบุนเดสลีกาฟอร์จูน่าดูเซนดอฟและปล่อยกลางฝั่งซ้ายอย่างทาสึยะฮาเซกาวะที่ถูกปล่อยยืมไปให้กับโยโกฮาม่า FC ในศึก J2 หรือแม้แต่กองกลางสารพัดประโยชน์อย่างเลโอฮาตาเตะซึ่งถือว่าฟรอนตาเล่มีการเปลี่ยนแปลงทีมครั้งใหญ่อีกครั้งนะครับซึ่งปกติถ้าข่าวนี้มาจากฝั่งไทยนั่นก็จะฟังหูไว้หูนะครับแต่มาในคราวนี้เป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้ที่คนญี่ปุ่นเขาเขียนข่าวชงเองแบบนี้บวกกับท่านประธานโนมุระเขาก็ได้มาพูดถึงดีลนี้ผ่านทางรายการในวิทยุด้วยเช่นกันนะครับซึ่งก็มีเปอร์เซ็นต์สูงมากนะครับถ้าแบบนี้โดยถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเจก็น่าจะได้ชูเสื้อใหม่กับทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่สักทีหลังจากที่แฟนบอลชาวไทยเชียร์มานานนะครับทีนี้เราลองมาฟังความคิดเห็นแฟนบอลญี่ปุ่นกันดีกว่าว่าพวกเขาจะคิดยังไงกับดีลนี้กันบ้างไปฟังกันเลยครับ โดยคอมเมนต์แฟนบอลซัปโปโรคนนี้เขาก็ได้มาบอกว่าฉันรู้สึกช็อกมากในฐานะที่เป็นแฟนบอลตัวยงของทีมฉันคิดมาตลอดว่ามันถึงเวลาแล้วที่เขาจะย้ายไปเล่นต่างประเทศซึ่งชนะฉันเองก็อยากรู้ว่าจุดหมายปลายทางสูงสุดของคุณมันจะอยู่ที่โรงงานไฟฟ้าหรือเปล่า มันน่าเสียดายที่คุณผูกพันกับคอนซามากๆพวกเราจะช่วยกันภาวนาให้คุณประสบความสำเร็จในโลกใบใหม่ของฟุตบอลต่อจากนี้ ซึ่งคนต่อมาเขาก็ได้เห็นด้วยกับการมาของชนาธิปว่าเขาเป็นขุมกำลังที่แตกต่างเลยสำหรับคาวาซากิการเล่นฟุตบอลสไตล์ฟรอนตาเล่ที่แม้ว่าเขาจะตัวเล็กคล้ายกับเด็กแต่ก็สามารถเข้าระบบของทีมได้ชนาเขาจะเข้ามาเล่นในตำแหน่งปีกซ้ายแทนที่ฮาเซกาวะหรือเปล่านะ ส่วนคอมเมนต์ถัดมาเขาก็ได้มาเห็นด้วยกับดีลนี้เหมือนกันว่าฉันเป็นคนที่ชื่นชอบชนาธิปในฐานะนักเตะอยู่ก่อนแล้วดังนั้นฉันเลยดีใจมากกับการที่เขาจะย้ายทีมในครั้งนี้และฉันก็คิดว่าสไตล์การเล่นของชนาธิปและระบบการเล่นของทีมคาวาซากินั้นเข้ากันมากที่ซัปโปโรไม่กี่ปีก่อนเขาพลาดที่จะได้แชมป์ไปไม่กี่ก้าวเองในรายการลูแวงคัพเขาคงอยากที่จะเป็นแชมป์และยกถ้วยเจลีกด้วยยังไงก็ตามฉันจะ support คุณต่อไปคอมเมนต์ต่อมาเขาก็ได้มาพูดถึงต้นสังกัดของชนาธิปว่าผมคิดว่าซัปโปโรฉลาดนะที่เลือกที่จะขายชนาธิปในเวลาที่เหมาะสมและได้ค่าตัวเขาในราคาที่เหมาะสมด้วย ส่วนคอมเมนต์แฟนบอลซัปโปโรคนต่อมาเขาก็ได้มาพูดถึงฟอร์มของชนาธิปว่าเอาจริงๆนะเขายังมีการเล่นที่ยังไม่ค่อยลงตัวนักในช่วงปีที่แล้วถ้าจะเทียบกับในช่วงฟอร์ม peak ๆและสถานการณ์ของทีมคอนซาในตอนนี้ผมคิดว่าการย้ายตัวมัน win-win ทั้งสองฝ่ายแต่จากนั้นคอมเมนต์ต่อมาเขาก็ไม่ได้รู้สึกเห็นด้วยเท่าไหร่กับการย้ายตัวในครั้งนี้โดยเขาได้มาบอกว่า ในด้านของทีมคอนซาโดเล่ผมคิดว่าเขาจะถูกปล่อยตัวออกมาเพราะเนื่องจากปัญหาส่วนตัวและอาการบาดเจ็บและเป็นความจริงที่เงินเดือนมันไม่เหมาะสมกับเขาที่นั่นผมมั่นใจว่าถ้าราคาย้ายตัวจากปีที่แล้วมันเคยมีคนบอกว่าอย่างน้อยค่าตัวของเขาก็คือ250ล้านเยนหรือว่ามากกว่านั้นเขาถึงจะถูกซัปโปโรปล่อยขายคำถามก็คือ kawasaki จะยอมจ่ายในราคานั้นจริงๆไหม คอมเมนต์ต่อมาเป็นคอมเมนต์แฟนบอลซัปโปโรโดยเขาได้มาพูดถึงการย้ายตัวของเจว่าในฐานะแฟนบอลซัปโปโรฉันค่อนข้างยอมรับได้ถ้าเขาจะย้ายไปเล่นที่ลีกต่างประเทศแต่ฉันรู้สึกไม่สบายใจเลยถ้าเขาย้ายไปทีม kawasaki ในประเทศญี่ปุ่นแบบนี้ แต่คนต่อมาเขาก็ได้มองมุมต่างว่านี่มันเป็นขุมกำลังที่ไม่เหมาะกับ kawasaki ผมรู้สึกได้ว่าเขาจะไม่ได้ถูกใช้งานมากนักหากย้ายมาที่นี่ คอมเมนต์ต่อมาผมมองว่าเจลีกจะเป็นศูนย์รวมนักเตะในเอเชียตะวันออกที่ส่งนักเตะต่อไปยังยุโรปดังนั้นผมหวังว่าทีมสโมสรเจลีกที่แข็งแกร่งจะไปดึงนักเตะทีมชาติไทยเข้ามาเล่นที่เจลีกกันเยอะๆหวังว่าจะย้ายไปที่ซัปโปโรและค่อยย้ายไปที่ยุโรปถ้าเป็นไปได้ คอมเมนต์ถัดมาเขาก็ได้พูดพยากรณ์ในเรื่องของอนาคตไปก่อนแล้วว่าถ้าคุณย้ายมานี่และได้แชมป์เจลีกและสามารถมีส่วนร่วมในเวที ACL คุณจะกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ที่ไทยมากกว่านั้นเจลีกเองก็มีการถ่ายทอดสดไปยังประเทศไทยด้วยซึ่งมันจะเติบโตเพิ่มขึ้นมาก คอมเมนต์ถัดมาเขาก็รู้สึกช็อกว่าจริงเหรอเนี่ยนี่เป็นการย้ายตัวที่ดีมากชนาธิปเขาจะเป็นนักเตะยอดเยี่ยมในทีม kawasaki ส่วนแฟนบอลซัปโปโรคนต่อมาเขาก็ได้มาพูดสั้นๆว่าคุณคงไปจากคอนเสิร์ตแล้วสินะฉันยังคงสนับสนุนคุณไม่ว่าคุณจะย้ายไปที่ไหนก็ตามบางโอกาสก็มาเตะฟุตบอลที่ฮอกไกโดบ้างนะ แต่จากนั้นก็มีคนตอบกลับในเชิงไม่เห็นด้วยและโมโหว่าเขาคงไม่ไปซัปโปโรเพื่อเตะบอลเล่นหรอกแต่เมื่อไหร่ที่เขาเหยียบเข้ามาที่นี่ที่ซัปโปโรก็เท่ากับว่าเขาเป็นศัตรูกับซัปโปโรทันที คอมเมนต์แฟนบอลซัปโปโรคนถัดมาน้ำตาฉันมันไหลออกมาเองฉันช็อกมากเกินไปจริงๆฉันไม่ชอบการย้ายตัวในครั้งนี้เลย คอมเมนต์ถัดมาเขาก็ได้มาพูดถึงดีลการย้ายตัวที่ประธานสโมสรของซัปโปโรพูดไว้ในรายการวิทยุช่องหนึ่งว่าผมคิดว่ามันเป็นไอเดียการตัดสินใจที่ยากและผมคิดว่าจะเป็นการย้ายไปต่างประเทศเท่านั้นสำหรับชนาธิปแต่มันมีปัจจัยอีกหลายปัจจัยในการซื้อขายครั้งนี้ผมได้รับค่าฉีกสัญญาจำนวนหนึ่งเข้ามามันเป็นจุดที่ผมไม่เคยคิดมาก่อนว่าตัวเลขมันจะไปแตะถึงจุดนั้นซึ่งจากนั้นก็มีแฟนบอลตอบกลับจำนวนมากว่า kawasaki จ่ายเท่าไหร่สำหรับดีลนี้เนี่ยคุณได้จ่ายไปถึง500ล้านเยนไหม คอมเมนต์ตอบกลับคนถัดมานี่สโมสรผมแล้วรวยขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย คอมเมนต์แฟนบอลซัปโปโรคนถัดมาอย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้มันดูเหมือนว่าเงินที่ได้จากการย้ายตัวของชนาในครั้งนี้เราจะเอาไปใช้ในการหาดาวรุ่งคนใหม่อีกครั้งไม่แน่ใจว่าเป็นดาวรุ่งชาวญี่ปุ่นหรือว่าเป็นนักเตะจากตะวันออกเฉียงใต้ คอมเมนต์ถัดมา ชนาธิปจริงเหรอ ฉันได้แต่หวังว่าคุณจะมาที่ฟรอนตาเล่สักวันหนึ่ง จากที่เคยเห็นคุณเล่นครั้งแรกที่โลแวงคัพเมื่อ 2 ปีก่อน ฉันมีความสุขมาก คอมเมนต์ต่อมา ผมอยากรู้ว่าคาวาซากิจ่ายเงินซื้อชนาธิปมาเท่าไหร่เนี่ย มันมากกว่า 400 ล้านเยนไหม คอมเมนต์ถัดมา เขาก็ได้มาทำนายอนาคตของซัปโปโรต่อจากนี้ว่า นี่มันคือความเจ็บปวดของซัปโปโร ความแข็งแกร่งของทีมจะดู drop ลงไปเยอะ พวกเขาจะไม่สามารถสู้ต่อในเจลีก1ฤดูกาลนี้ พวกเขาจะตกไปอยู่ในโซนตกชั้น และไปเล่น J2 ในฤดูกาลหน้า ส่วนคอมเมนต์ถัดมา เขาก็ได้มาพูดด้วยความกังวลว่า สิ่งที่น่ากังวลสำหรับดีลนี้ที่สุดก็คือ ตัวเลขของนักท่องเที่ยวจากประเทศไทยที่มันจะลดลงแน่นอน ความสำเร็จของชนาธิปที่ผ่านมามันดีมาก เดี๋ยวคอมเมนต์ต่อมา เขาก็ได้มาพูดไว้ยาวเลยว่า คอนซาถึงการล่มสลายแล้ว เจโบทรอยก็ย้ายออกจากทีม และถ้าชนาย้ายไปอีก มันไม่สำคัญหรอกว่าแท็กติกของมิช่า มันจะดุดันขนาดไหน ชิคาตะที่เป็นแนวรับก็ย้ายออกไปเช่นกัน การจ่ายบอลในแนวลึกของชนา มันจะ match กับการเล่นของทั้งโคบายาชิและดามิเยา แท็กติกของโค้ชโอนิกิและชนาธิปนั้นจะเข้ากันได้ดี ผมยังคงจำตอนที่ชนาได้รับอาการบาดเจ็บ เขาไม่ได้ลงเล่นเลยในเกม หลังจากนั้นผู้เล่นที่น่าสนใจในซัปโปโรก็มีแค่ฟุกุโมริคนเดียว และฟุกุโมริก็สูญเสียความเป็นตัวเองไปเมื่อไม่ได้เล่นร่วมกันกับชนาที่คอยจ่ายบอลและเคลื่อนที่ให้ คอนซาล่มสลายแน่ๆ แต่จากนั้นก็มีคอมเมนต์พูดต่อในอีกมุมว่า น่าเสียดาย มันอดคิดไม่ได้ที่เห็นการย้ายทีมของเขา แต่ในตอนนี้เขาก็มีอาการบาดเจ็บมากมาย และอัตราที่จะใช้ประโยชน์เขาต่อไปมันค่อนข้างน้อย ความจริงก็คือเขาไม่ใช่ผู้เล่นคนสำคัญที่สุดของซัปโปโรเหมือนกับเมื่อก่อนอีกต่อไปแล้ว คอมเมนต์ถัดมา ฉันไม่ใช่ทั้งแฟนของซัปโปโรและ kawasaki หรอกนะ แต่ฉันชื่นชอบชนาธิป ฉันจะตั้งตารอในการย้ายตัวมาในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาเขาก็ได้มาคุยกันถึงนักเตะที่จะซื้อมาแทนชนาธิปว่าซัปโปโรถึงแม้ว่าสไตล์การเล่นจะแตกต่างกัน กาเบรียลซาเวียของนาโกย่า ถ้าเราจะเอามาแทนชนาจะเป็นยังไงบ้าง คอมเมนต์แฟนบอลฟรอนตาเล่คนถัดมา นักเตะที่สามารถจ่ายบอลได้คล้ายกับเคนโกได้ย้ายมาสู่ทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในเจลีกเพื่อมาถล่มประตูให้กับฟรอนตาเล่เขาเป็นนักเตะที่เป็นปีศาจจริงๆ ผมอิจฉาทุกๆทีมที่มีขุมกำลังที่ดีแบบนี้ คอมเมนต์ถัดมา เขาก็ได้มาพูดไว้ด้วยความเซอร์ไพรส์ว่า เรื่องนี้มันจริงหรอ ได้โปรดชนะ อย่ายิงเราในแมตช์ที่เจอกับซัปโปโรนะ มาถึงคอมเมนต์แฟนบอลญี่ปุ่นคนสุดท้ายในวันนี้นะครับ โดยเขาได้มาบอกว่า ฉันรู้สึกเศร้ามาก แต่มันช่วยไม่ได้ ฉันชอบที่จะดูชนาลงเล่นอยู่เสมอ ขอให้โชคดีที่ kawasaki นะ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์แฟนบอลญี่ปุ่น ซึ่งพวกเขาเองก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับสำหรับดีลนี้ไม่ใช่เพียงแค่แฟนบอลของทั้งสองทีมนะครับโดยเท่าที่แอดส่องมาก็เหมือนว่าแฟนบอลของฟรอนตาเล่เขาจะเดาว่าชนาธิปจะมาแทนที่ในตำแหน่งปีกไม่ใช่กลางรุกนะครับหลังจากที่ฟรอนตาเล่ต้องเสียทัตสึยะฮาเซกาวะไป ซึ่งดีลนี้ก็ถือว่าเกือบชัวร์แล้วนะครับถ้าท่านประธานโนโนมุระของซัปโปโรออกมายอมรับเอง ซึ่งแอดก็เชื่อว่าเจจะปรับตัวเข้ากับฟุตบอลสไตล์ฟรอนตาเล่ได้แน่นอนนะครับแต่สิ่งที่ต้องทำก็คือทำยังไงก็ได้ให้สามารถยึดตัวจริงได้และแสดงฝีเท้าให้แฟนบอลฟรอนตาเล่บางคนที่เขาก็ยังมีข้อกังขาให้พวกเขาหายสงสัยในตัวเจนะครับเพราะอย่าลืมว่านี่คือสโมสรอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมาการจะได้ยึดตัวจริงและลงเล่นเป็นตัวหลักค่อนข้างยากกว่าซัปโปโรเยอะนะครับ ยังไงแอดมินก็เอาใจช่วยและหวังว่าดีลนี้จะประสบความสำเร็จนะครับครับสำหรับคลิปนี้แอดมินก็มีความเห็นแฟนบอลญี่ปุ่นมาแปลให้ฟังเท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์และฝากกดติดตามช่อง Cyber Comment ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ